ปีใหม่ครับ สวัสดีใหม่นะครับ
เนียนเนียน
สวัสดีใหม่นะครับ เที่ยวสนุกนะครับ สวัสดีใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่นะปีใหม่ค่ะเนียนเนียน
สวัสดีใหม่ครับสวัสดีใหม่ครับ
ไม่รู้เลย
สวัสดีใหม่ครับสวัสดีใหม่
เนียน
ไม่ใช่นะ
จะไม่ได้เจอกันแล้ว
สวัสดีใหม่ครับ
มือเย็นมาก
ครับ
Happy New Year
Happy New Year ครับ
อุ้ย
Happy New Year ไม่เจอนานเลยนะ Happy New Year ค่ะ
Happy New Year ค่ะ
Happy New Year ครับ Happy New Year ครับ
เร็ว
Happy New Year ครับ ครับ
เดี๋ยวก่อนมาถ่ายรูปกับป้าก่อน
ดีผมรีบไปครับผมรีบไป
เอาเอถ่ายเร็ว
มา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 
เอถ่ายหน่อย
เอาไปให้ไปให้
มาเอมา
อ่ะ หนึ่ง ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะอุตส่าห์ตามมาโชคดีนะคะ
ครับ
Happy New Year ไปไหน
ไปด้วยครับไม่รีบออกมาก่อน ใช่ป่ะ
สิ้นวันนี้เลยเหรอ
ใช่เป็นนี้
ไปประเทศไหน
สองทุ่มต้องไปสนามบินแล้ว
ประเทศไหน
เดินทางปลอดภัยนะ
ได้ค่ะไปเที่ยวเหรอเดินทางปลอดภัยนะ
บ๊ายบาย ครับผมบ๊ายบายครับ บ๊ายบายครับ Happy New Year สวัสดีครับ ปีใหม่เดี๋ยวกลับมาเจอกัน
ไม่น้องกันไม่กัน ให้น้องกันปะ เดี๋ยวรอแป๊บนึง
เลยค่ะ
โทษค่ะน้องชาย
ขอโทษ
ครับสวัสดีใหม่นะครับ
นะเช่นกันนะคะติดตามอยู่นะ
ครับ ครับ
ตอนนี้ก็ บ๊ายบายบ๊ายบายขอยื่นหน้าที่เป็น
โอเคครับ
หอมได้ไหม
ขอบคุณครับ
หอมได้เดียวหอมหนอมกันเดี๋ยววันเกิดจัดนะ
ได้ครับได้ครับ
บ๊ายบาย
โชคดีจัง